สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือเป็นผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลก็คือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนาลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วนะนับเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at Tarot by Luktan เลยนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Four of Wands นะคะ Nine of Wands Nine of Wands Four of Pentacles ค่ะ Strength นะคะ Seven of Cups King of Swords นะคะ Two of Wands Hermit และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Eight of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความราบรื่นนะคะ มีโอกาสที่หมั้นหมายแต่งงาน มีโอกาสในการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์และมีโอกาสในการหารายได้เสริมได้ค่ะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Hermit ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองนะคะ อาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ บางคนเนี่ยเหมือนกับจะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ อยู่กับตัวเองค่อนข้างมากนะคะ Two of Wands ขึ้นมาค่ะ คุณเองอาจจะมองหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ งานด้านโลจิสติกต่างๆนะคะ งานที่เป็นอาชีพเสริมนะคะ งานเรื่องของโรงแรม อาหาร เครื่องดื่มนะคะ หรือจะเป็นงานที่เรื่องของการอบรมปกครองต่างๆนะคะ เดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ตัวของ Four of Wands ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ตรงกลาง เดือนนี้จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ การงานอะไรค่ะ มีโอกาสในการจัดตั้งบริษัทได้นะคะ มีโอกาสที่ลงหลักปักฐานในเรื่องของการงาน มีโอกาสในการเฉลิมฉลองได้นะคะ ตัวของ King of Swords แล้วก็ Strength ขึ้นมาบ่งบอกว่าตัวคุณนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมั่นคงค่ะ อุปสรรคปัญหามันมีนะ แต่ทุกอย่างค่ะ มันอยู่ในกำมือของคุณ Strength ขึ้นมาบ่งบอกว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่คุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยการวาง structure เนาะ วางแผนนะคะ วางแผนวางระบบไว้ต่างๆ ไว้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวของ Strength ขึ้นมาค่ะ นอกจากเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วนะคะ ก็ยังมีความอ่อนโยน แล้วก็สามารถเจรจานะคะ อยู่กับคนเนี่ยสามารถควบคุมคนได้ดีนะคะ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะมีโอกาสในการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณจะไม่ใช่แค่ความฝันนะคะ จะมีโอกาสในการเหมือนกับลงมือทำอะไรค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวของ Seven of Cups ค่ะ เดือนนี้คุณเองอาจจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอยู่ในใจค่อนข้างมากค่ะ ความที่สำเร็จที่มีมานะคะ มันบ่งบอกให้คุณนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับคุณได้นะคะ แล้วคุณเองอาจจะคิดถึงการต่อยอดลงทุนกันต่อไป แต่ว่า Nine of Wands แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะยังไม่ค่อยกล้าลงทุนสักเท่าไหร่ค่ะ คุณน่ะระแวงสถานการณ์รอบข้างนะคะ หรืออาจจะเพราะว่าเรามีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์อยู่ในใจค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหน อาจจะเรื่อยๆเรียงๆกันไปก่อนนะ ตัวของ Eight of Pentacles เป็นใบสรุปนะคะ ลูกตาลมองว่างานการของคุณเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่ราบรื่นนะคะ คือว่า งานเนี่ยได้ตามปกติสามารถควบคุม control ได้ดี มันไม่ได้บอกว่าไม่มีอุปสรรคเลย แต่มันบ่งบอกว่าคุณสามารถ control ได้ค่อนข้างมากนะคะ ถ้าคุณมีโปรเจกต์ต่างๆ อยากให้คุณลองเขียนออกมานะคะ คุณจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ การลงทุนของคุณนะคะ คุณจะลงทุนด้วยความมั่นคงนะคะ การลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะ ลงทุนในเลเวลที่คุณรับความเสี่ยงได้นะคะ โอกาสในการที่คุณจะมีโอกาสลงทุนอะไรใหม่ๆ มันมี แต่ว่าคุณเองอาจจะลงทุนทยอยลงทุนไปเพื่อความมั่นใจของตัวเองก็ได้นะคะ ถ้ามีหลายโปรเจกต์เนี่ยลองเรียงลำดับก่อนค่ะว่าอะไรที่แบบใช้เวลาหรือว่าใช้เงินน้อยอะไรกว่าเนาะก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีขึ้นได้นะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ยเดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการที่แบบวางแผนเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะหรือกลับมาศึกษาเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ควบคุม control ทุกอย่างได้ดีค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการลงบัญชีหรือว่ามองไปหาอาชีพเสริมเพื่อมาเพิ่มเติมรายได้นะคะ คุณจะไม่ย่อท้อ แต่มองว่าตัวของ Seven of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการขาดโฟกัส ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะเหมือนกับค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจว่าจะเอาเงินไปลงทุนตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ขอให้คุณกลับมาคุยกับตัวเองนะคะ ลองเป้าดูเป้าหมายระยะยาวนะคะ แล้วก็ควบคุม control สถานการณ์ทุกอย่างได้เนาะ ถ้าวันนี้ยังไม่กล้าลงทุนเก็บเงินเป็นเป็นเงินเย็นไว้ก่อนก็ได้นะ มันไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ แล้วตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมาค่ะ การงานเนี่ยงานฝีมือต่างๆเนี่ยถือว่าเดือนนี้จะมีโอกาสที่ได้เงินดีนะคะ เงินเข้ามาไหลลื่นดีนะคะ มาจากฝีมือความอดทนความพยายาม แล้วก็ความที่คุณนะคะ มีความรู้ความสามารถค่อนข้างมากค่ะสำหรับเดือนนี้ ในส่วนของการเรียนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบเหมือนกับมีโอกาสในการตั้งใจเรียนนะคะ หรือว่าเจอนะคะ คุณครูที่ดีนะคะ มีการที่แบบกลับมาโฟกัสอะไรมากขึ้น เดือนนี้บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเรียนนะคะ Four of Wands เป็นไพ่ตรงกลางเนี่ย มีโอกาสในการเฉลิมฉลองในการสอบนะคะ ก็มีโอกาสที่มี choice เข้ามาได้หลากหลาย บางคนเนี่ยนอกจากสอบได้แล้วอาจจะมี choice เนาะให้เราเลือกนะว่าจะไปในทิศทางไหน ขอให้เรากลับมาโฟกัสค่ะว่าเป้าหมายระยะยาวของเราคือคืออะไรนะคะ ที่ตามมาว่าสอบสอบได้ค่อนข้างราบรื่น แล้วมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเพียงแต่เราอะค่ะอาจจะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะกลับมาลองดูนะคะว่าแบบเอ๊ะเราจะเรียนไปทิศทางไหน บางคนอาจจะเรียนสองมหาลัยหรือสอง สองที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเรียนพิเศษเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวเองเนาะ แต่ถามว่ามันดีไหมโดยรวมแล้วคะแนนออกมาค่อนข้างดีราบรื่นดีนะคะ มีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่พี่ตามมองว่าน้องๆจะสามารถควบคุม control สถานการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนได้ค่ะ ในด้านของความรักค่ะ คนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ก็จะเป็นโอกาสลักษณะประมาณนี้ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ บางทีอาจจะพูดไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพูดทีพูดแรง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอรักจากการไปงานแต่งงาน หรือว่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะ หรือว่ามีคนแนะนำมาก็ มีโอกาสมากเลยนะคะ ตัวของ Seven of Cups บางคนอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่ชัดเจนนะคะ ตัวของ Nine of Wands แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ คุณเองอาจจะอยู่ในภาวะที่ลังเลสงสัย จะมีแฟนดีไม่มีแฟนดี หรือว่าก็ยังกักกักอยู่นะ ไม่กล้าเปิดใจสักร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบสรุป ตันเลยมองว่าความรักสำหรับคนโสดอะค่ะ คุณปล่อยให้มันไปเป็นตามธรรมชาติ มันมีโอกาสที่จะมีคนดีๆเข้ามา แต่ว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะต้องเลือกใครก็ได้นะคะ คุยกันไปก่อนได้สำหรับช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ในส่วนของเอ่อคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเงียบหรือว่าเหงา บางคนเนี่ยอาจจะเป็นรักทางไกล หรือว่ารอคอยคนรักอยู่ก็ได้นะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ Seven of Cups ขึ้นมาตันมองว่ามันเหมือนกับเรากับแฟนอาจจะขาดกันโฟกัสซึ่งกันและกันมีอะไรไม่พูดไม่จากันนะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาไม่ไม่เปิดเผย ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยบางคนอาจจะเป็นเรื่องเงิน หรือว่ามีปัญหาในที่ทำงาน แต่ว่ามีอะไรเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมพูดกันนะคะ มันจะสร้างปัญหาหรือว่าความระแวงสงสัยแถวกันได้นะคะ Four of Wands ขึ้นมาเป็นใบตรงกลางนะคะตันมองว่าคุณยังมองเป้าหมายไปถึงการมีชีวิตคู่ มีการที่แบบลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ King of Swords ขึ้นมาค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปากเสียงกันบ้าง หรือว่าพยายามควบคุม control คนรักของคุณมากเกินไปนะคะ Two of Wands ขึ้นมาเนี่ยบางทีคุณเองอาจจะมองไประยะไกลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความระแวงสงสัยบางครั้งแฟนของคุณมีปัญหา หรือคุณมีปัญหาไม่ได้บอกกันมากพอค่ะ ไม่ได้พูดคุยกัน มันเหมือนกับมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงอะถ้าคุณจะรักกันมากพอตันมองว่าคุณควรจะแบบเปิดใจคุยกันนะคะ Four of Wands ขึ้นมาเนี่ยขาเตียงยังแข็งแรงนะคะ <laughs> หรือว่าความรักความมั่นคงมันมีนะคะ ขอให้แบบว่าแก้ไขสถานการณ์ด้วยสติปัญญา แล้วก็วิธีการสื่อสารที่ถูกต้องนะคะ Eight of Pentacles เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ดีนะ ความรักดูราบรื่นดี แต่บางทีมันเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นความชินชา เราคิดว่าเขาต้องรู้หรือเราต้องรู้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ฉะนั้นน่ะสิ่งสำคัญก็คือว่าเราควรจะเติมเต็มความหวานซึ่งกันและกัน มีอะไรเปิดใจคุยกัน อย่าคิดว่าแบบเอ๊ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ฉันไม่พอใจ แต่ให้เขาควรจะรู้ แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคู่นะ สำหรับตาลมองว่าตัวของ Nine of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะต้อง action ค่ะ ถ้าอยู่กันแบบไปเรื่อยๆ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่วันนี้มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นเลิกกัน แต่ในอนาคตอะค่ะ ถ้าสะสมไปเรื่อย มันอาจจะกลายเป็น Tower Moment ได้ในอนาคต ฉะนั้นถ้าคำแนะนำหนึ่งคือลดอีโก้ ลดอัตตา ลดตัวตน สอง คือใช้สติปัญญานะคะ ใช้ความรักความสัมพันธ์นะ บริหารจัดการเรื่องของความรักให้ดีค่ะ สาม อย่าปิดบังกัน มีอะไรปัญหาอะไรเนาะ แต่ไม่ได้มองว่ามันมีมือที่สามหรืออะไร คุณเองอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน เขาเองอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินหรือการงาน มีความกุ้มใจ แต่พอเวลาใช้วิธีการเงียบอะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีความระแวงสงสัยนะคะ เติมเต็มความหวานให้กัน เติมเต็มความรักให้กันนะคะ พูดจากันดีๆ ก็จะทำให้ความรักของคุณไปได้ในที่สุดนะคะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเรื่องของเอ่อสติปัญญานะคะ เรื่องของอ่าการศึกษานะคะ จะเป็นการให้ทุนการศึกษาก็ได้ หรือว่าแชร์ธรรมทาน หรือจะเป็นในส่วนของ การ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆที่ดูแลเรื่องของการศึกษาก็ได้เนาะหรือนะคะงานที่แบบว่าให้โอกาสให้อาชีพคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณมูลนิธิที่ดูแลเรื่องแบบการที่แบบฝึกอาชีพให้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้นะคะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะบริจาคให้วัดหรือโรงพยาบาลการสร้างอาคารต่างๆนะคะถือว่าเป็นการเสริมบุญที่ดีสำหรับคุณค่ะแต่อย่างที่ตาลบอกมาตลอดเลยนะคะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสิ่งเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ